วันนี้เราอย่างที่หัวข้อกันที่ได้บอกไปนะ ก็จะมา พาทุกท่านนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับ Fibo สามแบบ
วันนี้เป็นไลฟ์ special ใช่ไหมครับ
special เลย
การที่เรามารู้จักกับ Fibo อ่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีเครื่องมือในการเทรดที่มันมากขึ้น หลายๆคนที่เป็นเทรดเดอร์อ่ะเขาก็ใช้เทคนิคในการใช้ Fibo เหมือนกัน
อืม
นะครับ
Fibo แรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็จะเป็น retest นะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็น extension นะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็น projection นะ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะมารู้ Fibo อ่ะ สิ่งสำคัญเลยทั้งหมดคือ
ครับ
เราต้องรู้ก่อนว่าราคาเดินทางเป็นเทรนอะไร ถ้าราคาเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ
ครับ
เขาก็จะทำการยก low ยก high แล้วกันเนาะทำสวิงยก low ยก high ปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้ แล้วถ้าเป็นเทรนขาลงล่ะ เทรนขาลงก็เหมือนกัน ก็คือเขาก็จะทำ swing low swing high ปรับตัวต่ำลงมานั่นเองนะครับ
อ่า
ทีเนี้ยเราก็จะใช้ชุด Fibo เหล่านี้แหละ retest extension projection เนี่ยในการวัดในการย่อยืด
อ่า
และขยาย
โอเค
ฟังดีๆนะ
ย่อยืดและขยาย
อ่าทีเนี้ยมาทำความรู้จักกันตัวแรก retracement เนี่ยเป็นสัดส่วนย่อเนาะทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าถ้าสมมุติว่าโครงสร้างของราคาครับปรับตัวทำ low ทำ high ยกขึ้นแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขามีโอกาสย่อได้ยังไงถึงตรงไหนบ้าง
อ่า
เราก็ใช้ Fibo ตัวนี้แหละ retest ในการวัด การวัดถ้าสมมติว่าเราจะเราเห็นว่าเขาเป็นเทรนเนาะเราอยากรู้ว่าเขาย่อได้ถึงตรงไหนนะกลางจากจุดต่ำสุดขึ้นมาจุดที่ส่งขึ้นมาทำ
อ่า
high อย่างนี้ ก็จะเป็นการวัดชุดย่อนะครับว่าสมมติว่าตรงนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาเนาะเราอยากรู้ว่าไอชุดที่ปรับตัวส่งขึ้นไปเนี่ยเขาย่อเท่าไหร่
อ่า
ก็จะเป็นการวัด retest ทีเนี้ยค่า retest ของเรานะครับ เอาฝั่งของขาขึ้นก่อนเนาะขาลงก็จะแค่กลับด้านกันนะครับ retracement นะครับเราจะใช้ค่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะใช้นะครับ ในช่วงศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนิยมใช้กันเลยก็มีตั้งแต่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับแต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยเห็นว่ามี
อ่า
ยี่สิบสามจุดหก ด้วย เอา ยี่สิบสามจุดหก ไปด้วยเลย เพราะมันก็อยู่ในช่วงศูนย์ถึงร้อยเหมือนกัน
อืม
สามสิบแปดจุดสอง ครับ ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก
อ่า
เนาะ ห รือแม้กระทั่งว่าบางคนอาจจะมีค่าที่เสริมเข้ามา เจ็ดสิบจุดเจ็ด นักเรียนในคอร์สของเราจะรู้ดี
เจ็ดศูนย์เจ็ด
อ่า เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ แปดสิบแปดจุดหก นะครับ
เออ
ก็นี่แหละค่าที่เราจะใช้กันนะครับ มีอยู่ประมาณนี้แหละ ในสัดส่วนของการ retracement ถัดไปนะ และค่าที่เราจะพาดูเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของ พาจุดเข้าเทรด
อ่ะ โอเค
ที่เรานิยมใช้แต่ที่จริงอ่ะทุกท่านน่าจะเข้าใจดีแล้ว
ได้ครับ
ถ้าใครเรียน special ในส่วนของ คิว เอ็ม มา
อ่ะ
นั่นก็คือค่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหม
อ่า
จนถึงเจ็ดสิบแปดจุดหก นี่แหละ ในส่วนเนี้ยเราจะใช้สัดส่วนย่อในส่วนของ คิว เอ็ม ใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ย คิว เอ็ม หน้าตาเป็นแบบไหนทวนให้ทุกคนนิดหนึ่ง ลักษณะของ คิว เอ็ม นะครับ สมมุติว่าก่อนหน้านี้นะครับ ราคาทำโครงสร้างเป็นเทรนขาลงลงมานะ แล้วเกิดการเบรกนะครับ เสียเทรนขึ้นไป เสียสวิงชุดนี้ขึ้นไป ราคาม้วนตัวกลับมาชุดเนี้ย ชุดนี้แหละที่เราจะใช้ retracement ในการวัดสัดส่วนย่อ
อ่า ใช่ครับ
ก็วัดจากจุดที่ส่งขึ้นไปทำ high สูงสุดเนาะ
อ่ะ
แบบนี้จนถึง high สูงสุด เราก็จะได้สัดส่วนของ retracement ที่เรานิยมใช้กันก็คือ ห หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก บริเวณนี้นั่นเองนะครับ นี่แค่นี้เลยนะง่ายๆในการวัด
อืม
retracement นะครับ เราก็จะใช้จุดนี้แหละ ในการเข้าเทรดมานั่นเองนะครับ ใน pattern ของ คิว เอ็ม เนาะทีนี้ในส่วนของสัดส่วนขยายหรือที่เราเรียกว่า
ต่อเลย
extension เนี่ย extension วัดยังไงเนาะจริงๆอ่ะคือใช้ตัวเดียวกับ retracement เลย
อ่า
ใช้ Fibo เครื่องมือตัวเดียวกันเลย แต่แค่ค่าต่างกันนิดหน่อย
จริงดิ อ่า
retest ศูนย์ถึงร้อยแต่
อ่า
extension จะเป็นค่าที่เกินร้อยขึ้นไป
อ่า
เข้าใจไหมก็จะพามาดูเลยว่าเครื่องมือเนี่ยก็คือใช้เครื่องมือตัวเดียวกันเลยคือ Fibo retracement ตัวนี้แหละ แต่เราจะใช้ในการวัดครับ โดยใช้จากซ้ายไปขวาเหมือนกัน
อ่า
เนี่ยสมมุติเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเราวัด retracement นะครับ นี่เนาะย่อมานะ แถวๆนี้เลยเนาะ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก ที่เรานิยมใช้กันนะ
อ่า
เราอยากรู้ว่าเขาจะยืดไปถึงได้ตรงไหนบ้าง
อ่า
ทีเนี้ยเราก็ยังมาวัดเป็น extension กัน โดยการวัดจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน แต่วัดจาก high เนี่ย
อ่า ก็คือใช้ Fibo ตัวเดิมเลย
ลงมา ใช้ Fibo ตัวเดิมเลย
อ่า
วัดจาก high วัดจากซ้ายมาขวาดีกว่า พูดว่าจากจากซ้ายมาขวา
อ่า
แต่ว่าเราวัดกลับด้าน
อ่า
จุดนี้สัดส่วนขยายคือ extension เนี่ย
ครับ
มีค่าตั้งแต่เท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ที่นิยมกันที่เรานิยมกันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง เนาะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด
จุดแปด
จุดแปด และ สองร้อย นะครับที่นิยมใช้กัน ซึ่งถ้าใครนะครับ อยู่ในคอร์สของทองคำค่า extension นี้พี่ๆใช้อย่างชำนาญแน่นอน ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าไอ้จุดขยายของเรามีตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด
อ่า
สองร้อย เนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นสัดส่วนที่เขาสามารถปรับตัวขยายขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ในภาพทั้งหมดนี้นะ
ครับ
ผ่านกันแล้วนะครับสำหรับค่า retest และ extension ข้อ สาม ครับ เป็นสัดส่วนของ projection กันบ้าง
อ่า
คือการวัดสัดส่วนยืดนั่นเองเนาะ จะพาดูว่า projection เกิดจากอะไรเนาะ เราก็ใช้ retracement นี่ครับในการวัดได้เช่นเดียวกันแต่จะเป็นการวัดกลับด้าน
อ่า อ่า
ก็คือวัดยังไง
อ่า
วัดจาก high นี้
อ่า
ลงมาที่ low แต่การวัดของเราอะเราจะเป็นการวัดเนาะ วัดเพื่อยกต่อ
อ่า วัดเพื่อยกต่อ
เข้าใจไหม เพื่อดูว่าสัดส่วนยืดเนี่ยมันยืดไปได้เท่าไหร่ เทียบกับไอชุดเนี้ย
ก็คือยกไปเลยทั้งอันน่ะ
ใช่ ยกไปเลยทั้งอันอะแล้วเราก็จะรู้เทียบว่าไอชุดก่อนหน้าเนี่ยกับไอชุดหลังเนี่ยที่เราจะเทียบขึ้นไปเนี่ยราคายืดไปเท่าไหร่แล้ว
อ่า อ่า โอเค
ถ้าเท่ากันเขาก็อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
อ่า
แต่ถ้าไม่เท่าแล้วเขายืดเกินกว่านั้น ก็จะเป็นสัดส่วนที่ยืดปรับตัวขึ้นไปต่อได้อีก ซึ่ง Fibo Projection เนี่ยจะนิยมใช้นะครับในส่วนของโครงสร้าง จริงๆอ่ะพี่ๆทุกท่านอ่ะรู้แค่ retest กับ extension อ่ะแค่นี้เพียงพอแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะพาดูจุดเข้าครับในส่วนของ retest กับ extension เป็นหลัก ส่วน projection เนี่ยต้องลงรายละเอียดยิบย่อยเยอะเลย
อ่ะ
ซึ่งถ้าใครสนใจนะเรามีสอนเกี่ยวกับสัมมนา Fibo อยู่แล้ว
อ่ะใช่
สามารถติดต่อแอดมินเราก็ได้ทักหาแอดมินได้เหมือนกันนะครับ
ถ้าขายแอดมินได้เลย
เพื่อไปเรียนรู้เพิ่มเติม
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่าใครอยากรู้ลึกรู้ละเอียดเกี่ยวกับ Fibo ตัวเนี้ย ก็มีคอร์สที่อาจารย์ซิ่งได้สอนไว้เหมือนกันนะครับ ลองสอบถามเข้าไปดูเนาะ อันนี้ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันว่า ตอนนี้ราคาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงแล้วนะครับ
ครับ
มาเนี้ย ทีนี้นะครับ ขอกราฟนิดหนึ่งมาดูกราฟกันนิดหนึ่ง ขอหน้าโล่งๆเลย อย่างแรกคือที่จะมาเรียนรู้เลยเป็น Fibo Retracement นั่นเองนะครับ
อ่า
Fibonacci อ่ะ Retracement ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีเนี้ยก่อนทั้งก่อนอื่นทั้งหมดนะ อย่าลืมนะครับ keyword สำคัญนะในการวางแผนเทรดต่างๆนะอย่าลืมไล่ time frame ใหญ่นะ แต่เนี้ยจะพาดูจุดเข้าแล้วกันนะ ที่ได้เกิดไปนะ
อ่า
อย่างแรกเลยจุดเข้าของ retracement เราดูยังไงทำ low ทำ high ปรับตัวต่ำลงมาเรื่อยๆ ตลอดทางเลย
อืม
จนมาเจอ
มาเจอ
มาเจอจำได้ไหมมาเจออะไร มองกลับไปซ้ายมือครับ มองตามนี้นะ
อ่ามองไปซ้ายมือ
ไม่ใช่
อ๋อ
กราฟหมายถึงกราฟ
อ๋อกราฟโอเค
นี่นะครับมองจากเนี่ยเรามองตอนนี้นะเราแบ่งหน้าจอแบบนี้ ทางนี้ทางขวา ทางนี้ทางซ้าย
อ่า
ให้เรามองย้อนออกมานี่เพื่อมาดูกราฟทางซ้ายมือ
อ่า
นะครับ มองแบบนี้ โอเคนะโค้ชพัทนะ
อ่า โอเคโอเค
โอเคครับ เราก็จะเห็นว่าทางซ้ายมือครับ จะมีกลุ่ม demand อยู่เนาะจริงๆเราเห็นตั้งแต่ภาพของ
เฮดหนึ่งแล้ว
เนี่ย เอช หนึ่ง เมื่อกี้ละพากลับมาเนี่ย เอช หนึ่ง เนี่ยกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี demand ที่ซ้อนๆซ้อนๆกันอยู่เนี่ย ทีเนี้ยเราเห็นแล้วนะว่า ราคาปรับตัวเป็นเทรนขาลงลงมา วิ่งลงมา มาเจอ และปรับตัวเด้งขึ้นไป
อ่ะอย่างนี้เข้า pattern อะไรดีเอ่ย
pattern อะไรครับทุกคนคิดว่าเป็น pattern อะไร pattern อะไรครับ
Q Q
Q
Q Q
อ่า คิว เอ็ม buy นะครับ คิว เอ็ม buy คิว เอ็ม buy นั่นแหละชุดเนี้ยก็จะเป็นชุดของการ คิว เอ็ม buy นั่นเอง ในจังหวะที่ราคาเบรกขึ้นมาเนาะชุดนี้นะครับ ราคาทำ low ทำ high ต่ำลง ปรับตัวลงมาเจอ demand หรือ supply อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเทรนขาลงมาเจอ demand ราคาเด้งขึ้นไปนะครับ ปรับตัวทีเนี้ยเสียโครงสร้างและของเทรนขาลงเนาะเสียสวิงนี้เนาะเสียสวิงชุดนี้ขึ้นไป ราคาเบรกขึ้นไป เรารอครับ รอราคาม้วนกลับลงมา ในจังหวะที่ราคาม้วนกลับลงมาครับเราก็กางเลย Fibo retracement จาก low ขึ้นไป high ที่กำลังม้วนกลับลงมา สมมุติว่ากราฟมีแค่นี้นะ
อืม
มองออกเนาะ เห็นอะไรไหมครับทุกท่าน
สิบเอ็ดจุดแปดครับผม
อ่าหกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยเห็นไหม
เออ
เป๊ะป่ะ
เป๊ะ ว้าว
ว้า extension บ้าง
โอเค
extension นะครับ สัดส่วน extension จริง ๆ อ่ะ ไอชุดนี้เนาะ เหมือนที่เล่ามาเมื่อกี้เลย ราคาทำ low ทำ high ต่ำลงมาเนาะ
อืม
ราคามาเจออีกแล้ว กลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ สมมติว่าไอชุดทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะยังไม่ได้เข้ามาแต่เห็นแล้วว่าราคาทำโครงสร้างเป็นเทรนขาลงลงมา
อ่า
ทีเนี้ยในจังหวะที่ราคาปรับตัวลงมาเจอนั่นแหละ demand หรือ supply ก็แล้วแต่ถ้าเป็นเทรนขาลงเราก็จะมาเจอ demand ใช่ไหมในส่วนของที่เขามาเจอ demand อ่ะเราก็จะวัดสวิงขึ้นไป จากสวิงที่ low ที่ทำไว้ตรงนี้กลับไปถึง high ที่ส่งราคาลงมาต่ำสุด เราก็จะใช้ค่า Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อย ที่อยู่ในกรอบ demand zone นี่แหละ
อืม
ในการช่วย แต่ทีเนี้ยสังเกตเห็นไหมว่าค่า extension
ร้อยยี่สิบเจ็ด
อืมแต่ remark จำได้ไหม remark อะไรไว้ เกินคำว่าเกิน
ร้อยขึ้นไป
หนึ่งร้อย ขึ้นไป หลาย ๆ ท่านอาจจะไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายบ้างเลย อาจจะไม่ใช่แค่ สาม ค่านี้แหละ
อืม
แต่ค่าที่นิยมเจอบ่อย ๆ คือ สาม ค่านี้ ที่บาโวใช้กันแล้วกัน
อ่ะ อ่าอ่า
อ่าที่บาโวใช้กันนะ แต่มันก็จะมีค่าอื่นอีก เนี่ยอย่าง Fibo อย่างเนี้ยไม่แน่ใจว่าใครเซตทิ้งไว้นะ เห็นไหมว่า
มีร้อย
มันก็จะมีค่า หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก
อ่า
ที่ราคาปรับตัวลงมา แล้วก็ test ปรับตัวขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน
อ่าใช่
นะครับ แต่ค่าที่นิยมอ่ะอาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าใครรอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ฉันจะรอแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่อยู่ในโซน ก็อาจจะไป test ทดสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่อยู่ในโซนตลอดตลอด จนเห็นสถิติแล้วว่าใช้ได้ work เว้ย และบวกกับอาจจะใช้เครื่องมืออื่นมาประกอบช่วย อย่างที่บอกไป Classic Divergence Reversal ใดหรือใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่
อ่าใช้ price action อะไรก็แล้ว แต่
Price Action หรืออะไรก็แล้วแต่
โซนอะไรก็แล้วแต่ก็
อืมได้หมด
ก็ต้องไปประยุกต์กันเองเนาะก็ต้องไปไปผสมลงกันเองว่าอะไรที่บ่งบอกว่าการเทรดเป็นเรา
ที่จะ อืม ใช่ไปประยุกต์กันเอง ใช่แล้ว
อ่าโอเค
นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่านี่ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว หมดเวลาแล้วนะครับ
โอเค
ไว้เจอกันใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาสในช่วงของการไลฟ์แบบนี้เนาะก็ติดตามไลฟ์ special ได้ครับ ทุกวันอังคารครับ จะมีความรู้ให้กับทุกท่านได้ติดตามเสมอนะครับ เราจะมาแบ่งปันความรู้แหละฟรีๆให้กับทุกท่านเลยนั่นเองนะครับ วันนี้เราสองคนครับ
โค้ชติตีค่ะ
โค้ชพัดค่ะ ขอตัว
สวัส
อะไร
ดีสวัสดีไง
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ